สบายดี สบายดีพ่อแม่ป้าลุงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาคือเก่า มาพบพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้ในบรรยากาศตอนบ่ายๆนะพี่น้อง หลังจากเลิกโรงเรียนมาตอนบ่ายตอนแรกบ่ได้ไปโรงเรียน เลิกโรงเรียนมาน้องอ้อมก็แวะมาเฮือนดี กับคุณแม่ มาแสดงความเสียใจนำป้าจอย ทุกคนอาจสิฮู้เนาะที่มีผู้ใหญ่ทางบ่าวเตียงทองเขามาซอยเพิ่นตอนนั้น ที่ว่าผัวเพิ่นตาบอดเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วเดี๋ยวน้องอ้อมสิไปแสดงความเสียใจนำเพิ่น
สบายดีเนาะพี่น้องงานศพเพิ่นพ่อใหญ่พันธุ์เด้อ มารับชมรับฟังในเด้อนี่เพิ่น เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนนี้หั่น ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก็ ซอยเหลือเข้ามาในเด้อทางน้องอ้อมนี่ เพิ่นก็บ่มีเพิ่นยากจนเด้อเพิ่น ได้ลงศพก็เพิ่นบริจาคเข้ามาในหนึ่งลงศพพวกไอ้ทำบุญ ป้าจอยเมียเล่านี่ สบายดีป้าจอย
เดี๋ยวตาม สบายดี
เว้าติกะสิเว้าหยังก็เว้าโลดเลย
ไม่ใช่ว่านะโอ้ ก็กัด มาจากไหนวะ
ซอยเรือเข้ามาในเด้อนี่ศพพ่อใหญ่พันธุ์เราเสียชีวิตแล้วเมื่อคืนนี้นะ ญาติพี่น้องก็ซอยผู้ละ10,000 20,000เนาะ เสียชีวิตย้อนบ่มีเงินนี่แหล้วไปหาหมอนำหมอแล้วโซมาหลาย3 สัปดาห์เพิ่นเสียชีวิตเมื่อคืนนี้เพิ่นก็บ่มีเงินมีคำได้โลงศพเพิ่นมานี่ก็มีคนมาบริจาคให้เพิ่นก็เพิ่นสิได้มาใส่นี่ก็ได้ เพิ่นก็บ่มีเงินมีข้าวกินเพิ่นก็บ่มีนี่ก็ พ่อแม่พี่น้องแล้วแจกจ่ายเข้ามาให้ ไอ้เอื้อน้องหมู่บ้านเฮานี่แหละซอยเหลือกันเข้ามา ถ้าผู้ใหญ่เห็นก็ซอยเหลือเข้ามาได้ทางน้องอ้อมเนาะพาน้องอ้อม น้องอ้อมสิเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพราะว่าน้องอ้อมเพิ่นก็มา แต่เพิ่นบ่เข้ามาถ่ายน้องอ้อมเพิ่นบ่กล้า
มาถือมาเลย
พี่น้องค่ะหุ่ม
ไปชื่อถามถนามเด้อ
น้องอ้อมก็ทำบุญนำเพิ่นก็แสนกีบเนาะพี่น้องเนาะมากินทานนำเพิ่น น้องอ้อมก็บ่มีก็ซอยเหลือเพิ่นเข้าไปแสนกีบกับ เฮ็ดต้นให้เพิ่นหนึ่งต้น เพิ่นได้จ้างขึ้นนั่นสวรรค์ อายุเพิ่นก็บ่หลายดอกแต่เพิ่นก็ได้โซ่ได้ละ พ่อใหญ่พันตาบอดที่ว่าบ่าวเตียงทองมาเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นนี่ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เพิ่นนี่แหละถ้าบ่าวเตียงทองเห็นก็ อันมาหาเพิ่นเด้อเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
นี่ลงตามลูกทุ่งก็ได้ป้านี่ตัวนี้มันกินง่ายง่ายสุดเลยตามกับลุงอ่ะอ้าวแต้มมันทอดเก้าก็ได้ แต่แต้มมันที่สองอ่ะบ่ได้ ลงมาเลยตำเลย ลงต่ำนี่พระเจ้าบอกถือเด้เอาเนี่ย ลงต่ำโลด
มาเบิ่งพี่น้องเห็ดกิน ว่าได้ยังเห็ดกินเนาะ
บ่เสียจักเทื่อเลยเนี่ย บ่เสียเงินจักเทื่อป้า เจ้าสูงบ่หมอ อันนี้
เบิ่งครอบครัว
11บ่ได้บ่ได้เนาะ โอ้ลงหลายไปนะเบิดนะ ตาม สี่สองแล้ว สี่สองสี่สอง สี่สอง โอ้สูงนี่แหละว่ะ นี่จะสูง สาม มีแต่สูงเลยว่ะ มันบ่เป็นต่ำ เอาลูกสูงป่ะดิเอาสูง เอาต่ำ เอาต่ำนี่แหละมันจะออกสูงเลยหมดเนี่ย มันเนี่ย
ตุกติ๊กไปใส่ คือบ่เห็นเมื่อเกี่ยวข่าวว่า ไปใส่สัน ไปตาน้อย
ต่ำต่ำเออต่ำ สูงนี่แหละ
พี่น้องเพิ่นก็กินข้าวกัน เครื่องกินก็บ่ค่อยมีแล้วมีแต่ปลา
เขียวออกมายังตับเลยแล้วต้องพลิกดิ
แม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่มีแนวกินสู่พี่สู่น้องกินแล้วก็มีปลาอยู่4-5โต เพิ่นก็บริจาคมาดอกตามบักฮง บ้านเมืองและแจกจ่ายเข้ามา มากินทานนำมีมะคุงมีปลาพ่อแม่ไอ้เอ้ยน้องน้ำหมู่น้ำบ้านนี่แหละ บ้านเมืองเฮานี่แหละซอยเหลือกันเข้ามาผู้ละ10ผู้20พัน มันก็เฮ็ดได้มีแต่ครอบครัวก็มีแต่พวกบ่ค่อยมี
หลังเด้อ
ผู้ใดก็ได้
มันคือผู้เชี่ยว มันกินเฮือนเฮากินบ่กินนี่ครับ
เอ้า
สูงก็ต้องสูง
โอเค สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอ้อม บ่ข้ามโฆษณาค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ